สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวตัว ไฟ รูกุญแจนะครับ ของ ไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นนะครับของ Ford นะครับ ที่ไม่มีไฟรูกุญแจมานะครับ อันนี้รุ่นของผมจะเป็นรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จะไม่รู้ว่า จะมาบอกให้รู้ว่ามันติด ตั้งรูกุญแจยังไงนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ที่ผมติดตั้งไปนะครับ นี่ครับ เราจะมาส่องให้ดูว่ารูกุญแจของผมนี้เป็นแบบ เป็นแบบปกตินะครับ ปกติที่ไม่มี ขอบแบบนี้มาให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปกติมันจะไม่มีนะครับ ขอบแบบนี้นะครับ โดยตัวนี้มันจะติดตั้ง มีชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ของ Ford นะครับ ของ Ford นะครับ Ford Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับ คือมันจะติด กับ ตัว ตัวที่เป็น ตัวที่เป็น เดินสายมาจาก ไฟหลังคารถนะครับ นี่นะครับ นี่นะ ราคาก็เป็นกันเองครับ ไม่แพงมากนะครับ โดยหลักการเนี่ย ผมจะบอกว่า มันจะติด มาจากไฟตัวนี้ คือเรางัดไฟตัวนี้ออก ผมจะบอกแบบคร่าวๆนะครับ จะไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่า ผมติดตั้งไปแล้ว แล้วว่า ไฟล์เนี่ยมันใช้งานไม่ได้ ผมก็เลยไม่อยากที่จะ ทำให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับ คือ คือเนี่ย ไอตัวเนี่ย แกะออกนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่ในนี้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ เสียบ นะครับ เป็นแจ็คเสียบนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ในโคมนี้ แล้วเราก็เดินสาย สายไฟนะครับ จากในเนี้ย สอดมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไล่มาตาม ตาม ตาม ตามราวหลังคาตรงนี้นะครับ เนี่ยไล่มา แล้วเราก็แกะตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยแกะ แกะ แกะตัวนี้ออกแล้วสายไฟลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินสายไฟลงมาตามขอบพลาสติกนี้นะครับ มันแกะออกได้นะครับ คือผมไม่อยากรื้อไง เนี่ยมันแกะลงมาอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็สาย สายมันจะลงมาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ลอดผ่าน ลอดผ่านตรงนี้ออกมานะครับ คือผมจะทำให้ดูนะครับว่าไฟมันจะติดยังไงนะครับ นี่นะ มันจะติดตาม ไฟหลังคาเลยนะครับ เวลาเราเปิด เปิด ประตูออกไปนะครับ เนาะ เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับ เวลาเราเปิดประตู สังเกตนะครับ นี่ครับ เราเปิดประตูอย่างนี้ ออกไปปุ๊บ ไฟจะติด ไฟรูกุญแจจะติดนะครับ นี่นะครับ นี่นะ ไฟรูกุญแจจะติด เวลาเราปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ไฟกุญแจมันก็จะดับนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ง่ายๆครับ ซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ย หา หารูกุญแจไม่เจอเลยนะ มันมืดมากนะครับ แนะนำ แนะนำเพื่อนสมาชิกให้ไปซื้อมาติดตั้งนะครับ มีวิธีติดตั้งในคู่มือนะครับ ถ้าซื้อสินค้าจากทางร้านเราไปนะครับ มีวิธีติดตั้งนะครับ ในคู่มือนะครับ ถ้าใครเนี่ยแบบติดตั้งไม่เป็นกลัวพังอย่างนี้ มันง่ายมากครับ ง่ายมาก ง่ายมาก แต่ในนี้เราจะไม่ได้สาธิตวิธีการติดตั้งให้ดู แต่ก็มีคนที่ติดตั้งใน YouTube ทำให้ดูอยู่นะครับ มีเยอะอยู่นะครับ ลองไปเสิร์ชหาดูว่าติดตั้งไฟรูกุญแจเนี่ย ติดตั้งแบบไหนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมหรือว่าใครที่เข้ามาช่องเท่ห์เมืองขอนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ